พี่น้องเอ๋ยคำผญาภาษาข่อยถือมาแต่ปู่ย่า สิให้ป๋าละถิ่มไปได้ดอกจังใด คันบ่มีผู้สืบไว้สมัยใหม่ไทยแลนด์ มิดเสียงพิณสิ้นเสียงแคนแม่นเสียงหยังสิดังก้อง อนุชนคนเป็นน้องเกิดมารุ่นบ่หนุนทรง คำผญาเบิดค่าลงอีสานคงสิเสื่อมเศร้าคันมูลเข้าเป่าศูนย์เด้อเป่าศูนย์เด้อ ครับ10 นิ้วอันไรแหวนสองแขนนกจอกอกก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ขอกราบสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่นะครับย่าเอื้อยย่าอายน้องนงลุงป้านาอาตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลง หมอลองญาติพี่น้องหมอพิณศิลปินหมอลำผู้มาค้ำผญานำกันเบิดทุกหม่องกะละแม่นทุกบอน พี่น้องเอ้ยอดสาซิมความสมบักนาวสีดอกหวานเวอ ต้นต่างต้นมันสีสมดอกต่างกัน อดสาเหยื่อนกินคานอต่างขิง อดสาเหยื่อนกินลิงต่างกระต่ายอดสาฟังจานคู่โพงผู้เสียงขี่หายหายซ้ำพอย่าเอื่อยอย่าอายผู้เพิ่นเสียงดีเด้อ เอาช่วงนี้กับพบพอกับจารย์ครูพงษ์คนผญา ลูกในบ้านหวานในกออ่อในเงาเล่าในให้ไก่ในกระซุ่มซุ่มพี่น้องบ้านตาเฮามีเวลากะสิเอาผญามาฝากมาตอนคือเก่าเหมือนเดิมนะครับได้แรงจิตแรงใจจากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แรงจิตแรงใจกับหูดังปึงฟืนแห้งสันตัว จังได้มา เว้าผญาให้พี่น้องฟังนำกันม่วนๆจังใดกะซอยรักษาผ้ากันเบามูลมั่งเฮาสิลำคานี่ล่ะคือคำผญา ให้รักษาสืบใบให้มันได้สืบมูลเด้อนะครับโดยเฉพาะเด็กหน่อยรุ่นใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักคำผญาเด้คันเฮาเอามาเว้ามาว่า ให้เขาได้ยินแล้วก็มาแปลเขาฟังเขาก็สิเห็นคุณค่าของผญาอู้ผญามันม่วนตัวมันมีคุณค่าตัวซะอนุรักษ์ส่งเสริมหีด12ของ14หีดยีของเจียงมูลมั่งสังขยาสืบห้อยตาว่าห้อยปูคำผญาซอยกันเนาะ เอามื้อนี้นำผญาอวยพรนะครับ หมวดภาวนามาเว้าสู่พี่น้องฟังเหมาะสมสำหรับพิธีกรโฆษกมัคคนายกนำไปเว้าในงานบุญศีลกินทานหรือพระสงฆ์องค์เจ้านำไปเทศสนาธรรมก็ถือว่าเป็นธรรมทานเนาะ สัพพะทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเด้มื้อนี้มาฟังหมวดภาวนาหมวดภาวนาผญาอวยพรม่วนๆนำกัน พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าภาวนาคืออบรมให้จิตใจไกลกิเลส ที่เป็นเหตุชั่วช้าอยู่ในร่างให้ห่างหนี เอาโตผีโตเป่าโตโพงที่มาหลอกเอามันออกจากร่างว่างไว้เรื่องบ่ดีเฮ็ดจังสี่เพิ่นเอิ้นว่าภาวนานั่งหลับตาแล้วทำใจให้ห่างไกลพวกม่านหาย ทำจิตใจใสคือฝ้ายขาวย่องใหญ่ปานหมากนุ่น ภาวนาเอาบุญทำความดีเฮ็ดไว้เจริญแท้แน่นอนนะมันเป็นจังสันเนาะพี่น้องเนาะ ภาวนาว่านี่ไปถึงที่นิพพาน เอาศีลธรรมเป็นฐานจังแม่นดีขั้นธรรมใด พระสัมมาเพิ่นตรัสไว้สามฐานให้สร้างก่ออันสามฐานสินำพาสู่สวรรค์นอแสนสั่น ภาวนาถึงขั้นพระนิพพานไปได้ง่ายยิ่งและซ้ายเพิ่นบ่ห้ามไปได้คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บั่นต่อมาปัญจวัคคีย์ทั้งหามีอัญญาโกณฑัญญะได้พบปะพุทธเจ้าฟังธรรมเงาศาสดา จิตสมาธิแก่กล้าอาศัยแห่งภาวนาใส่ปัญญาพิจารณาคำจึงเห็นธรรมแสดงแจ้ง อาศัยแสงธรรม กล้าทางปัญญาให้สว่างภาวนาบ่ว่างในตอนนั้นบรรลุธรรม พระอัญญาโกณฑัญญะนี่เป็นพระภิกษุรูปแรกในพระศาสนาเฮานะครับก็เลย ได้บรรลุธรรมย้อนคำสอนของพระพุทธเจ้าพิจารณาและอาศัยแห่งคุณแห่งความภาวนามันเป็นจังสันเด้ ภาวนาคือการฆ่าอวิชชาตัวกิเลสฆ่าผีเผตออกจากร่างอย่าเอาไว้อยู่นำ ภาวนาทุกคำเศร้าให้ตั้งต่อภาวนาเอาสมาธิมาทำลายพร้อมทั้งคุณศีลกา อวิชชาตายแล้วโทสะเฮากะตายตื้ม โลภะกะบ่ฝืนภาวนาฆ่าให้ตาวตาย โมหะหลงโตโหดหลาย กะห่างกายา กิเลสหนากะบางเบาเผาพันตัณหาหาย จิตใจเฮามันกะสีขาวคือฝ่ายถึงนิพพานเป็นที่อยู่พวกหมู่เฮาขอให้คิดหำหูฟังแล้ว จงเฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยกันเฮาเฮ็ดได้ทานศีลภาวนาก็สิเฮ็ดให้จิตใจของเฮาประเสริฐเลิศ ลึกซึ้งถึงพระนิพพานพุ่นเด้พี่น้อง เอาหมวดต่อไปเจ้าชายสิทธัตถะสละออกบวชแล้วอาศัยแห่งภาวนาจังได้เป็นศาสดานอโพธิญาณลำได้เห็นธรรมอันพ้นได้ค้นพบข้อปฏิบัติคืออริยสัจความจริงย้อนภาวนาแท้นะมันเป็นจังสันภาวนาคือการฆ่าตัวตัณหาทางกิเลสมันเป็นเหตุให้อยากได้เอามาใส่สีเกามองเฮา ต้องใส่เสือกคองหนาวจองดึงมาเอาภาวนามัด ไว้แล้วเอาถ้ำแก้วนำตี เอาประท่ำนำสี่ตีนำให้มันตาย ตีให้ไหว้สลายดับสีอยู่บ่ายนอหายหอนสุขสมหวังเลยมาขอนอยู่น้ำเฮ้าผู้ผลบวงสุขทั้งปวงบ่ห่วงเข่าตัณหาเจ้าเม่นบ่มี นะมันเป็นจังสันพี่น้อง คนสิดีและหายอาศัยแห่งการกระทำอาศัยกรรมสี่น้ำแตกต่างกันพอกรรมนั้น การทำท่านคือการให้ไปสวรรค์ก็ได้ง่าย สำรวมกายรักษาศีลทินสวรรค์ได้ไปแท้ อย่าสิแว่ทางไต่ม่วนอาบายให้ไกลห่างเด้อภาวนาทุกคำเศร้าสวรรค์ฝ่าอีกบ่ไกลพ่อแม่เอ้ยนะ คันเฮาเฮ็ดได้ก็โอ้ยมีแต่ความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าแม่นบ่ ผู้บ่ฮู้เพิ่นเว้าว่าเบิดมรรคเบิดผล บุญกุศลบ่มีจริงสร้างเฮ็ดหยังแนวนั้น มรรคกับผลยังมั่นไผขยันจังแจ้งส่องภาวนาอย่างถูกต้องสิเห็นหม่องปองนิพพาน ผู้ใดทำชั่วไว้บ่อนอยู่กับเป็นไฟ ทั้งบ่อนนอนกับเป็นหนามนั่งนอนกะแทงเนื้อ ถูกเอาเหลือหลายหล่นทั้งทนกรรมนำไล่ ไปนั่งอยู่ในห่มไม้ไฟนำจี้เกิดบ่เย็น เป็นเพราะกรรมนำใส่เปรียบคือไฟเอามาเมียน จึงขอเตือนซุ่มเจ้าอย่าเผาโตก่อนสีลวง โลกากวงต่อกวงนี้บ่พ้นบ่วงกรรมแม่นบ่ คนเฮากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมสร้างกรรมดีก็ได้ดีสร้างกรรมชั่วก็ชั่วนะมันเป็นสวรรค์เด้สวรรค์ในอกนรกในใจเฮ็ดดีก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขในโลกนี้โลกหน้าก็ขึ้นอยู่ในสวรรค์มาเกิดเป็นก็เป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติสันตัว แม่นบ่สรรพสิ่งในโลกกว้างคือบ่วงให้เฮาหลงเฮาควรปลงอนิจจังดังคำพุทโธสี่ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าถึงเวลากะแตกมุนมีแต่บุญศีลภาวนาทอนั่นสิพาอยู่ทรงทาง แนวใจคนมุนหม่างทิมห่างว่างสติขาดหิริโอตปะบอกกลัวเกรงหยานหลายคนผ่านเต็มบ้านเต็มเมืองดอกแน่นอังหลงสตังกิเลสหายใจห่อนดังม่าน อย่าทำการประมาทหม่างไกลห่างทางสติมีหิริโอตปะละสัวกลัวหยานศีลกับท่านภาวนาไหวทำใจให้ใสซอง ย่างตามข้องพระพุทธเจ้าเฮาสิได้เพิงผ้าเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวภาวนาคือบ่เอาใส่สังสิเห็นนิพพานซองพี่น้องเอ้ยอยากขอบอกพี่น้องอย่ามีขานเรื่องเฮ็ดดี ภาวนาว่านี่หากเป็นปองหนทางไป อยากสดใสทางธรรมให้มันภาวนาไว้ ภาวนานั้นสงบใจให้แน่วแน่ บ่ให้แว่ให้เวิงว่ายวุ่นมุนหาไทย สิเป็นไฟหรือน้ำดินล่มมาลำบริกรรมนึกน้อมจำไว้ให้แน่นอน อย่าได้ถอนใจตั้งลังเลเป็นต่างว่างหาไทยต่อตั้งหวังแจ้งแห่งนิพพานเด้อนะคันเฮาเฮ็ดดีทำดีไปอย่างหน่อยก็มีความสุขกายสบายใจตายไปแล้วก็ขึ้นสวรรค์ฝันฝ่าลงมาก็เป็นคนหล่ำคนรวยเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านมันดีเด้มันเฮ็ดติดตนติดตัวเฮาไปนั่นนะพี่น้องมันเป็นจังซาน ทำท่านศีลภาวนาสร้างสมวางทำบุญใจหนุนธรรมนำผ้าเพิ่มกุศลผลคำเอาพระธรรมมาไหวว่างลงตรงวางกลางหัวใจยาเว้นว่างถิ่มปล่อยมือ ภาวนาคือการขาตัวตัณหาบ่ให้ลวงตัณหาหลวงกายขาตัณหากากะไลนี้ไล่จากใจเฮานี่ให้มันเบิดจากหัวใจให้มันไกลพันว่าพวกหมู่ตัณหาหลายให้มันตายสาสัมน้ำใจกิเลสหาเพิ่นให้สอนให้ขากุศลนั่นสิลังมา ฝากพ่อลุงแม่ป้าฆ่ากิเลสทางใจฆ่าเท่าใดแห่งมีบุญกะแม่นตัวตัณหานี่นะ คันฆ่าตัณหาความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตจากใจคนเฮาได้ก็สิอยู่กันแบบญาติสนิทมิตรสหายบ่ลักเล็กขโมยน้อยบ่ฆ่า ตีบีโบยกันตัวอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้อง ฮักหอมตอมตุ่มไปผุ่นกินปลามาพี้กินข้าวไปผุ่นนั่งเว้ามาพี้นั่งจาเห็นกันกะเอิ้นถามข่าวข่าวมาแต่ไสได้หยังกินข้าวละไป อบอุ่นพูนผลแม่นบ่นั่นมันเป็นจังซั่นเด้พี่น้องมันดี นี่คือผญาภาวนา เอาลงไว้ในหนังสือผญาอวยพรเด้อ ไผสนใจก็จั่งสั่งจองกันไป นี่คือหวังว่าสิเป็นแนวทางในการไปเว้าในงานบุญศีลกินทานเป็นพิธีกรมัคคนายกโฆษกในวัดในบ้านของเฮาซอยกัน รักษาพากันเว้ามูลมั่งเฮาสิล้ำค่า นี่ละคำผญาเศษแห่งเดียว เสี้ยวแห่งห้องให้ม่านก้องทั่วอีสานเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า เบิดเวลา เวลาเบิด ก็ให้พี่น้องผู้รับชมรับฟังนี่นะครับ ขอบพระคุณที่กดไลค์ ขอบใจที่กดแชร์ และก็คอมเมนต์ให้แรงจิตแรงใจเด้อ จบคำผญามื้อนี้ขอลาที่ไปก่อน โอกาสหน้าจั่งสิย้อนมาพ้ออีกเทื่อหลัง ไปก่อนเด้อท่านผู้ฟัง สิจบสั่งคำผญา สายศรัทธาจงเจริญเพลิดเพลินอย่าห่มฮ้อน ลงบทกลอนตอนท้ายให้สุขกายสบายใจ ภัยให้เว้นเข็ญข้องให้ห่างหนี ร่ำรวยถูกหวยรวยลอตเตอรี่งวดนี้สู่คนมั่นยืน มั่นยืน สวัสดีครับ